ครับพี่น้อง วันนี้ก็มาในแนว ปลาช่อนครับผม เป็นปลาช่อนผัดชาครับผม แล้วแม่เขาก็ทอดปลาช่อนกรอบครับผม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับพี่น้อง ครับ เริ่มกรอบแล้วครับผม ครับ ปลาช่อนเรากรอบได้ที่แล้วครับผม มีเครื่องเรามีมีนี่ครับผมใบมะกรูด ใบกะเพรา หอมแล้วก็ผักชีจีนครับ เดี๋ยวไปโขลกพริกกันครับผม นี่ครับผมพี่น้องเราก็ตำ พริกหอมกระเทียมแล้วก็ ข่าตะไคร้น้ำตาลครับผม ผงปรุงรสเราใส่ไปเรียบร้อยเลยครับผมนี่ มาทานครับพี่น้องมาทาน ทักทายกันนะครับผมพี่น้อง คั่วแบบบานๆนะครับผม ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวหนองวัชรกร สร้อยจิตรครับผม วันนี้พอกันอีกอ่า ผัด ปลาคอผัดชาครับผมพี่น้องมาทานครับผมมาทาน วาบ อืมครับผม เล่งไฟจังหน่อยครับ ชั่ว ลอย น้ำมันห่อนครับผม เอาครับผมพี่น้อง โอเคครับผมน้ำมันเอา มาทานแล้วครับผมน้ำมันเอาจะมาทาน ใส่ลงไปเลยครับผม เอาเห็ดอ่าเครื่องปรุงก่อน เบิ่งกันนี่ล่าแล้วครับพี่น้องจวดบ่ครับ อ่าแล้วเออ ใบกูดใส่ลงไปแล้วครับผม มันกรอบไปอย่างนี้ครับ หอมห่วยๆเลยครับผมโอ้ หอมห่วยห่วยเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่อันนี้นะครับผม มะขามเปียกมะขามเปียก มะขามเปียกอยู่เปลวเลยนะพี่น้องเนาะ ให้หาเปลวดูหาเปลวมะขามเปียกกันครับผม โอเค ครัวเฮาเนี่ยมันมาทานนะพี่น้องครัวแบบบ้านๆเฮา เออโอ้ย นี่ ใส่ลงไปครับผมมะขามเปียก โอ้ยมะขามเปรี้ยวครับผมแต่ไม่หักเปียกครับผมพี่น้อง มาแสบในกันได้ครับพี่น้องเลย มาทานครับผมพี่น้อง เป็นเมนูผัดชาครับผมเอาเอา หั่นปลาคอให้ละเอียดครับผมแล้วก็จัดจัดเลยครับผม ใส่น้ำจะน้อยนึงครับผม ใส่น้ำลงไป โอเคครับผมกับปรุงปรุงตามใจชอบครับผม นั่นแหละชิมก่อนครับ ชิมก่อนครับพี่น้อง อันจะว่างเอาหรอครับผม จวดจาดมาทานเหลือเกินพี่น้อง เดี๋ยว ขอประคอใส่ครับ นี่ครับผมใส่น้ำคลุกคลิกอีกหน่อยนึงเพราะเราเติมเครื่องให้มันเข้มข้นครับ พริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้โขลกให้ละเอียดครับผมพี่น้อง คลุกคลิกเวลาใส่ปลาคอไปมาสิ แห้งหมดครับผมน้ำ กะไว้แล้วครับผม พระเจ้าจอดมันจวดมากครับพี่น้อง จวดแห้งจวดแห้ง แรมเลยครับ ปลาคอเฮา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 อันนี้เกิดแล้วครับผม เวลาทอดดีเฮาใส่เกลือลงไปนะครับผมคลุกคลุกกับปลาคอบ่ให้มันตีกระทะครับผม มันมีรสชาติครับผม รสชาติมาทานครับผม เนี่ยกรอบนอกกรอบนอกนุ่มในครับผม จวดแห้งเกิดแห้ง นะครับ โอเคพี่น้อง ใส่ไปนี่
ฮะ
นะครับ
อู้แต่เสียบแท้นี่ก็เขา
มาแป้งมาแป้ง
ฮะ
มาแป้งคอยเรื่องมาไปหา
เออไปก็เอาไป โอ้ยก็น่าตัดเป็นมา
ฮะ
ก็น่าตัดเป็นมา
บอก
เออแต่เสียบแท้กินน้ำไปเด้อ
เอาวะ
เออ กินแท้เออ เออ หอมเลยอืมครับสวัสดีพี่น้องกำลังไป แวะมาหาบ่อนอกครับ สิมาซีมครับมาซีม
เสร็จเสร็จน้ำพอดีหลายไปหน่อย
นี่นี่สะท้อน
ฮะ
นี่สะท้อน
แม่สอน ถามเจ้าอ่ะ
คนเงื่อนเดียว
ครับ
มันต้องขอว่าเหมือนกันวะ
ครับ อือหือ นี่ครับพี่น้อง จวดจัดมาทาน โอ้โห เทเลยพี่น้องได้ปอก็จะแสบมันไหนนี่ ครับนี่ครับผมใส่ลงไปหอม นี่ครับ ข้าวคลุกคลุกรอบหนึ่งคลุกรอบหนึ่งครับผม เข้ากับพริกกระทะเลย โอเคแล้วครับจวดจาดมาตรฐาน โอ้ โอเคครับผมปิดเลยครับผมปิดเลย แป๊บ นี่เห็นบ่ครับผมมันสิ แห้งไปเองครับผม เพราะปลาปลาช่อน เวลาเขาทอดดูเขาจะแห้งครับผมแต่เขาต้องการน้ำครับผมปลาคอปลาคอมักน้ำครับผมมองยังไง ก็คือปลาเค็งนะครับผมปลาเค็งปลาเค็งกับปลาหมอก็ยังมักน้ำเนาะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับพี่น้องจวดจาดมาตรฐานครับผม จวดจาดมาตรฐาน นี่ครับผมเออ เดี๋ยวถ่ายภาพนี้กันครับผม นะครับผม เอาตักมาใส่ปีดีกว่า บรรยากาศ เป็นผัดชาปลาคอครับผมต้องให้ไม่น้ำคุกคิกนะครับผมน้องมันจะแสบแห้งเลือดร้ายมันก็บ่แสบครับผม แห้งเลือดร้ายมันก็บ่นี่บ่คุกคิกครับผม อยากกินยังบอกมาด้วยพี่น้องเมนูยังครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องจัดให้แบบมาตรฐานครับผม นะ จวดจาดเอาสู้ กี่เบาแห้งเป็นยัง ไปเบิ่งเบานายจัดใหม่ครับผม นะ แหลมหัวปะกอ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยว ป้าแต่งหน้าจังหน่อยนะครับผมนี่ โอ้ นี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะชิมครับผม ซีมซีมโอ้ปิดเฟซก่อนครับผม โอ้ยครับ <coughs> พี่น้องเอ้ยมามามาครับผมพี่น้อง นี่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  เป็นคำเลยครับผมนี่แสบคือยังครับพี่น้องมีน้ำคุกกี้จังหน่อยนึง ปลาคอยปัดจา มันจะได้ลื่นก้อนะครับผมพี่น้องเอา บ่อยากพากเลยพี่น้องเลย มันก็จวดก็จอดเลย เดี๋ยวข้างครับผม ค่อยๆชิมครับผมพี่น้อง ถึงรสชาติเลยครับพี่น้อง มาทานมาทาน นี่ครับผมพี่น้องมาเด้อ กับข้าวเช้าครับผมพี่น้อง พี่น้องโอเคครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อย กับข้าวเช้าครับ ครับผม ครับผมพี่น้องวันนี้สำหรับเมนูผัด ผัดฉ่าปลาช่อนก็จบเสร็จแต่เพียงสำเร็จครับผมพี่น้อง <coughs> โอเคครับผมวันนี้ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องก็ฝากติดตามผลงานครับผม การเฮ็ดกับข้าวแล้วก็การเฮ็ดสวนนะครับพี่น้อง สวนเกษตร พอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม แล้วก็อีกคลิปหลายๆรายการครับผม หาอยู่หากินครับผมวันนี้ก็ขอลาและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ จวดจาดมาตรฐานที่เราครับพี่น้องสวัสดี เมียนของกันครับ